ให้อำเภออำเภอมอบให้เทศบาล
อ่า
สวัสดีครับ FC เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ
ทีนี้ตามมางงว่า ในเมื่อตัดสินเมื่อตะกี้เมื่อที่ผ่านมานะให้รื้อภายในสามสิบวัน
ห้าไลค์ค่ะสี่สิบหกไลค์
ตางงตรงนี้
ยายจะลงไลฟ์
แล้วหนังสือแล้วแล้วสิ่งที่เรายกมือไป ที่เรายกมือไปที่เราให้ให้คงอยู่นะที่มีหนังสือให้คงอยู่นะมันไปตกค้างอยู่ที่ไหน ตาตาตาคิดตรงนี้ ตาคิดตรงนี้
เพราะว่าตอนตอนที่เราประชามติกันเนี่ย มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นของ
เดี๋ยวดิอิสระบอกว่า อิสระเคยตอบคำถามตาครั้งหนึ่งนะ
อ่าฮะ
ว่าเป็นแค่องค์ประกอบ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะแล้วมาหลอกกันทำไม
เออฮะใครไม่รู้ใครหลอก
เอา อิสระตอบตาว่า มันเป็นแค่องค์ประกอบตาเคยเสนอ เคยถามอิสระตอนอิสระอยู่กับทนายวันนั้นนะ
สี่สิบ
อืม
เอ็ดไลค์ค่ะ
ตอนที่คุยกับตาผมไม่ได้อยู่กับใครผมอยู่คนเดียวนะ
เหรอเหรอ
ไลค์ค่ะ
ไม่
เหรอมีองค์ประกอบเลยเหรอ
ก็คือฟังทนายอุทัยมา
ได้
ฟังทนายอุทัยมาแล้วก็
นี่นะครับ เรื่องอะไรเนาะนะครับ FC
ทนายอุทัยเขาบอกว่า ทนายอุทัยเขาบอกว่าเอ่ออะไรก็ช่างที่เราทำเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นฝ่ายของคน มันจะเป็นฝ่ายของของที่เขาฟ้องเราอ่ะ อ่ามัน
ใช่
มันไม่ใช่ฝ่ายคนแจ้งนะมันคือคนฟ้อง คนฟ้องเขาจะเอาเข้าหรือเปล่า อันนั้นอ่ะ อยู่ที่ว่าเขาเขาเห็นไอ้นี่หรือเปล่า เห็นความสำคัญขององค์ปู่หรือเปล่า
แต่คนฟ้องเขาเข้าใจพวกเรา
อ่า
คนฟ้องเขาเข้าใจพวกเรา แล้วคนฟ้องไม่ได้ถือไม่ได้ถือหนังสือฉบับนั้น คนฟ้องมอบให้อำเภอ มอบให้เทศบาล
อ่า
เขาไม่เกี่ยวแล้ว เขาพ้นไปแล้ว
อย่างนี้เราก็ต้องไปถามอำเภอกับเทศบาลดิทำไมไม่ยื่นให้อ่ะ
อ่าวันนี้ตายังถามเลย ถามปลัดอำเภออยู่วันเนี้ย
แล้วแล้วปลัดว่าไงอ่ะ
ไม่รู้นะ
อ้าว
เอาไงดีวะ
คือยังไง
เพราะว่าหนังสือมันอยู่กับปลัดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมวันนั้นปลัดออกมานะวะ
อ่า อ่า
กำนันด้วย
เออ
กลับไปถามปลัดใหม่มันนี่
อ่ะกลับไปทำอีกรอบ
เนาะ แล้วก็เจอกันในคุกวัดนี่เนาะอย่านะ อย่าให้เจอคนจริงนะ
อ
เออ
เออ
ืม
ก็ต้องถามไอ้ใครใครเป็นคนถืออ่ะ
ได้
ถ้าถ้าเขาเป็นคนถือเราก็ต้องอ๋อถ้าถ้าเขาเป็นคนถือก็ต้องให้เขาไอ้นี่
วันนั้นมีนักข่าวช่องแปด
อ่า
ไทยรัฐอมรินทร์ถ่ายด้วยวันนั้นนะ
ก็เขาเป็นคนถือต้องให้เขาเอาไปเอาไปเอาไปยื่น
จ้ะ
ยี่สิบห้าไลค์ค่ะ
กับป่าไม้
FC
ใช่ไหม
อืม
หรือไม่ก็ไปยื่นต่อศาล
คือป่าไม้เขามอบให้แล้ว
ไปยื่นต่อศาล
ป่าไม้ป่าไม้ป่าไม้เนี่ย
อ่า
เขามอบให้ทางอำเภอทางจังหวัดแล้ว
ก็ต้องให้เขาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาต้องไปถามเขาว่าหนังสือที่ทำมาเนี่ยเอ่อช่วยเอาไปยื่นต่อศาลหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมยื่นอุทธรณ์อ่ะเออยื่นอะไรนะยื่นยื่นคุ้มครองอ่ะ
ให้ไป เออ
ยื่นคุ้มครองอ่ะ
ใช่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 
อ่าขอทุเลาอ่ะ
อืม
อ่า ยื่นยื่นทุเลา
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าจะคนอื่นเขาไม่ได้ถือนี่ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่ได้ถือไอ้คนคนฟ้องก็ไม่ได้ถือใช่ไหมแล้วแล้วแล้วใครเป็นคนถือล่ะเอกสารนั้นอ่ะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ไปไหนถังขยะไว้โอ้โห ลงถังขยะตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวขอหาว่าเขาไปโยนทิ้งถังขยะจริงอีก
อ๋อ โอ้ใช่
เอออย่าไปพูดอย่างนั้น
เออ ขอโทษทีตัวนี้ถอนคำพูดได้
เออ เออ
อ่ะ
ก็ต้องถาม จริง ๆ แล้วนะองค์ปู่จะอยู่หรือจะไปนะผมว่านะอยู่ที่คนกกอกคนคนนอกไม่ไม่ไม่เกี่ยว ต้องอยู่ที่คนกกอก
คนกกอกอยากให้อยู่นี่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็อยากให้ไปครึ่งหนึ่ง
นั่นไง
เอาไงดี
นั่นไงคือมันต้องอยากให้อยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์่ะใช่ไหมมันมันต้องเกินครึ่งหนึ่งอ่ะ
เอาประชาธิปไตย เอาเอาประชาธิปไตยใช่ไหม
ใช่ ต้องเกินครึ่งแล้วก็ก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ไปทำไอเนี้ยเขาเรียกอะไรไปไปยื่นไปยื่นต่อศาลน่ะใช่ไหมล่ะ
ลงมติลงมติทำเอกสารลงมติไป
คือมันทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
มัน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 อันนั้นมันนานมาแล้วต้องทำใหม่ในเมื่อทำมาแล้วมันไม่จบก็ทำใหม่
มันทำมาแล้วครั้งหนึ่ง อ๋อ มันต้องทำกันทุกปีใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ทำทุกปีก็นี่คดีมันตัดสินแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็ต้องไปทำใหม่ ก็ต้องไปยื่นต่อศาลก็ให้
เอาไงดีเรา
ก็ให้ก็ให้คนกกอกนี่แหละ ต้องให้เกิน สมมติว่ามีร้อยคนต้องห้าสิบเอ็ดคนน่ะ
อืม
ใช่ไหมอ่ะ
เข้าใจเข้าใจตรงนี้เข้าใจ
อ่า ต้องไปยื่น
เข้าใจ
ใช่ไหมเพราะว่าคนที่อื่นน่ะ มันมันไม่มีมันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับที่นี่ไง
ใช่
เพราะที่นี่ก็คือจะต้องเป็นคนที่นี่
ถามจริง ๆ จากใจคนภายนอกเหมือนอิสระ
ครับ
อิสระอยากจะให้อยู่ หรืออยากจะให้ที่
อ๋อ ถามผมผมศรัทธามาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มถมดินแล้ว
นี
ผมก็ต้องว่า
่
เออต้องให้อยู่สิใช่ไหมคือคือเราเราต้องถาม
นี่นี่คนนอกนะคนนอกนะ
เราต้องถามถามถามคนที่เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ อย่างผมเนี่ยผมรู้เรื่องมาแต่แรกใช่ไหมอ่ะถามผมผมก็บอกว่าอยู่สิจะไปไหนอ่ะใช่ไหมแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องย้ายก็ต้องย้ายไปทั้งหมดเลยใช่ไหมอ่ะที่จริงอ่ะองค์ปู่ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มีอันนี้แหละเขาเรียกอะไรไม่มีไม่มีปัญหาอะไร องค์ปู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ปัญหามีแค่ที่ดินแค่นี้เองเขาจะเอาที่ดินของเขาคืน
อ่า ที่
นั่นเอง
เราก็ให้เขาแล้ว เราเราให้เขาแล้วนะ
อันนั้นแหละ ก็นั่นแหละ เราต้องไปขอเขา
ผ่านเลยนะ จบเลยนะ เรื่องที่ดิน
เรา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 ต้องขอเขาอะว่า
อ่า
ที่เขาสั่งสั่งรื้อเนี่ย สั่งสั่งให้รื้อถอนเนี่ย
เออ
เราต้องขอเขาว่าขอให้อยู่อ่ะเออเราต้องขอขอให้เจ้าของที่ดินนั่นน่ะ
อ่า เออ ขอคงอยู่ได้ไหม
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ ก็คือต้องชาวบ้านต้องขอใช่ไหมล่ะ
เอา
อ่ามันมันต้องเริ่ม
ไม่เป็นไร
มันต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะ
ไม่เป็นไร วันนี้เรียกผู้ใหญ่บ้านใหม่แล้ว
อ่า
ตาจะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านใหม่
อ่า
ใครได้ก็ตามระหว่างสองคน
อ่า อ่า
ตาจะไปคุย เนาะ
ใช่ครับ มันต้องเริ่มจากศูนย์หนึ่งสองสามไล่เข้าไป เพราะตอนนี้อยู่ระดับสามใช่ไหม
ใช่
ระดับสามคือคำสั่งมาแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
แล้วก็เอ่อระดับสามนี่เราพอคำสั่งมาเราก็ต้องเอ่อทำยังไงถึงจะอุทธรณ์คำสั่งนี้ได้ใช่ไหมอ่ะ
อืม
อ่า ก็คือเราต้องไปขอกับเจ้าของที่
อืม
ใช่ไหมในเมื่อที่เขาเอาไปแล้ว เราก็ต้องขอเจ้าของที่
ใช่ใช่
อ่า
อืม เราก็เคารพในเจ้าของที่เขา
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ ใช่
<laughs> เข้าใจเนาะง่ายๆนะเนี่ย
เข้าใจ
จริงๆแล้วมันไม่ยากนะแต่ถ้าคนพูดไม่มากอะถ้าคนพูดน้อยๆอาจจะจะคนพูด ก็คือคนพูดไม่กี่คนเนี่ย มันจะง่าย
ตาคิดว่านะสำหรับตานะครับ
อ่า ครับ
ระหว่างเจ้าที่กับพวกเราก็หนักใจเท่าๆกันนั่นแหละ
ครับ ใช่
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็เขาเขาก็ถ้าเป็นคนทางอีสานนะเขาก็เขาก็เคารพนับถือทั้งนั้นอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ ตาคิดว่าเจ้าที่ต้องหนักใจเหมือนเหมือนเหมือนตาเหมือนพวกเราเลยแหละ
อา ใช่
อืม อยู่ในอยู่ดีไหมไปดีไหม
อา
อยู่ไหมไปไหมอยู่ไหมไปไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหน
ใช่นี่ภารกิจ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ตรงนี้
ภารกิจแรกของผู้ใหญ่บ้านนี่ก็คือต้องทำให้องค์ปู่นี่แหละ
อยู่ได้ อยู่กับพวกเราได้เนาะ
ทำให้อยู่ที่นี่ได้เนี่ยมันจะเป็นแลนด์มาร์กไงใช่ไหมล่ะความเจริญหรือว่ารายได้ของคนใช่ไหมสุขใดไหนจะเท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์ใช่ป่ะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ก่อนก่อนที่จะมีก่อนที่จะมีองค์ปู่ก่อน
โอ้โห
คมจริงๆ
ที่จะมียูทูบเบอร์เนี่ย คนที่กกอกเนี่ยก็คือมีแต่รับจ้างแล้วก็กรีดยางแล้วก็ทำโน่นทำนี่ใช่ไหมล่ะ
ทำไร่ทำนา
ปีหนึ่งแสนหนึ่งปีหนึ่งสองแสนใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่ถึง ไม่ถึง
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นไงอ่ะ
ไม่ถึง
บางคนนี่เผลอๆเดือนหนึ่งก็แสนแล้วใช่ไหม
โอ้โห โอ้แน่นอน
อ่า
โอ้บางคนเกินอีกด้วยนะครับ
เออเห็นไหม
อ่าแต่ตาไม่ว่านะ
อ่า
อืม
เห็นไหมล่ะ เนี่ยมันจริง ๆ แล้วองค์ปู่เนี่ยเขาสร้างรายได้ให้เรา
ความเจริญความเจริญมันเกิดได้กับทุกคนที่เรามีจิตใจศรัทธา
ใช่ ใช่
ความเจริญมันเกิดได้นะครับ
ใช่
จริงจริงจริงโอ้วันนี้ตาไม่ไม่นึกว่าจะเจ็ออิสระเลยนะ
ก FC นะครับเนาะก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่
ไม่นึกเลยไม่คิด
ก็บอกแล้วไงว่าเออเดี๋ยวจะขึ้นมา
นี้ก่อนนะครับเนาะ FC ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ
ถ้าเป็นคนก่อนอะจำได้ แต่ว่าวันนี้นะไม่จำได้เห็นพี่
ขอบพระคุณมากนะครับ